สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แก้มอยู่ที่ AUTOPLUS สาขาสัมมกรนะคะ อยู่ในปั๊ม Shell ค่ะ ถ้าคุณลูกค้ามาใช้บริการที่ AUTOPLUS นะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างในปั๊มนี้นะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาไปดูเลยค่ะ ค่ะนี่ก็มีข้าวผัดปูนะคะ เมืองทองค่ะ ถ้าหิวข้าวก็สามารถทานข้าวได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ มีอีกมีอีก แล้วก็มีคาเฟ่ของ Shell ด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าหิวกาแฟหิวน้ำหวานนะคะ หรือง่วงนอนหากาแฟดื่มได้ที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
เชลคาเฟ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับ
ค่ะ เชิญค่ะ พาเซลก่อนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รับเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมขนมอร่อยๆได้ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ กาแฟน้ำส้มคู่กับขนมปังเกลือราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ๋อตัวแก้มเองชอบมอคค่าเย็นนะคะที่นี่
ค่ะ
อ่าเมนูอื่นก็อร่อยนะคะนี่เป็นเมนูนะคะ
คะ
เนี่ยถ้าเป็นแบบสดชื่นก็จะเป็นพวกผลไม้ ราคาก็ไม่แพงมากกลางๆนะคะ เนี่ยค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถอ่ามาสั่งแล้วก็ไปนั่งทำงานที่ AUTOPLUS ได้ค่ะ วันนี้แก้มขอมอคค่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตากล้องก็เอาโกโก้
โกโก้ค่ะ
โกโก้ค่ะ แล้วก็มีขนมทานด้วยนะคะ เป็นขนมว่างกับแกบแล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ เค้กใช่ไหมเออเค้กโดนัทนะคะ น้ำส้ม เก๊กฮวย แล้วก็หกต่อนะคะ ก็ถ้าเติม V-Power นะคะ ก็ไปใช้สิทธิ์หกต่อกับ AUTOPLUS ได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีที่นั่งพักด้วย มองไปก็เห็น AUTOPLUS เช่นกันนะวันนี้ทำงานที่ปั๊มค่ะ ไม่ได้มาหลบงานนะคะ ออฟฟิศวันนี้คือ Shell คาเฟ่ค่ะ ค่ะ AUTOPLUS ค่ะ ถึง AUTOPLUS แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งทำงานกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศใน AUTOPLUS นะคะ ถ้าคุณลูกค้ามาใช้บริการที่ปั๊ม Shell แล้วมาล้างรถกับ AUTOPLUS นะคะ ก็สามารถนั่งทำงานแล้วก็ดูรถของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ แล้วก็มีกาแฟอร่อยอร่อยด้วยนะคะ ครบจบในที่เดียวค่ะ